เรามาดูสพูลวาวครับ <coughs> ที่เขียนว่าตัวอย่างคือแบบ เอามาให้ทำ คือตัวนี้ นี่คือตัวอย่าง เอามาให้ทำแบบ ตอนนี้อันเนี้ยที่มือผมจับอยู่เนี่ยคือ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่เหมือนเอ้ยไม่ใช่ไม่มั่วหรือมั่ว หรือเหมือนหรือไม่เหมือนไม่รู้ แต่ทำได้ไม่ได้โม้ มันมีรูมีอะไรเยอะแยะนะครับ มีรูสองฝั่ง เหมือนหมด ใช้ได้ป่ะไม่รู้ นี่ ไม่รู้ใช้ได้เปล่า แต่ทำได้ ใช้ได้เปล่าไม่รู้ไม่ได้โม้ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ตัวอย่าง นี่ทำขึ้นมา กลับให้ถูกข้าง นี่ทำขึ้นมาแล้ว ทุกอย่าง สพูลวาวครับไม่ได้โม้